น็อตเข้าพบอัยการฟังคำสั่งฟ้องขายสลากเกินราคาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับคือวันที่สิบมีนาคมนายพันธวัฒน์หรือว่าน็อต พร้อมกับผู้บริหารบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดและก็ทนายความนะ เดินทางมาพบกับอัยการคดีพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวงหนึ่งศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เพื่อรับฟังคำสั่งฟ้องในคดีขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาแล้วก็ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับผู้ที่มีอายุไม่เกินยี่สิบปีนั้น ก็สืบเนื่องจากที่ตำรวจปคบนะครับนำสำนวนกว่า สองพันห้าร้อย แผ่นที่รวบรวมพยานหลักฐานจากทั่วประเทศ ได้กว่า สามร้อยแปดสิบสี่ คนนะครับจากที่ตรวจพบรายการโอนเงินกว่า สี่พัน รายการ มาส่งให้กับอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวงหนึ่งศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ พิจารณาสั่งฟ้องครับเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะนัดฟังคำสั่งฟ้องในวันนี้นะครับโดยที่อัยการมีคำสั่งฟ้องในคดีแล้วก็นำสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหายื่นฟ้องต่อศาลแขวงพระนครเหนือทันทีครับ คือนายสุประชัย